สวัสดีค่ะ แม่แต๋วมาแล้วนะคะ วันนี้จะมาชวนทุกคนถักเชือกแขวนกระถางแบบง่ายๆ ทนแดดทนฝน แล้วก็สวยด้วย เสร็จแล้วก็ใส่ผักเป็ดเขียว ผักเป็ดแดง ไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวโดนแดด เดี๋ยวโดนฝน เดี๋ยวจะผุ เดี๋ยวจะพัง อันนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ รับรองว่าทนทานนานปีแน่นอน ดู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 ค่ะ เห็นไหม สวยไหมคะ แขวนกระถางแพรเซี่ยงไฮ้ก็ได้ ก็น่ารักไปอีกแบบ ว่าแล้วไปทำพร้อมกับแม่แต๋วเลยนะ
อย่าดื้อ
เตรียมเชือกรัดฟางนะคะ ที่มีความยาวที่มันจำกัดอยู่แล้วก็ประมาณ 2 เมตรครึ่งจำนวน 4 เส้นนะคะ ตัดปมให้เรียบร้อย ในส่วนของปลายเชือกเราก็ตัดออกบ้างนะคะ ให้พอดีกัน สำหรับการทำเชือกแขวนวันนี้แม่แต๋วจะพาทำตรงก้นกระถางก่อนนะคะ เราจะไม่มีพู่ห้อยลงมานะคะ วันนี้ทำแบบง่ายๆ มาดูค่ะ เริ่มที่รอบที่ 1 ใช้เชือกเส้นที่ 1 วางไว้นะคะ เส้นที่ 2 ก็สอดเข้าไป สำหรับเส้นที่ 3 นะคะ ก็คล้องเส้นที่ 2 นะคะ คล้องเข้าไป เส้นที่ 1 นะคะ แล้วก็ใช้เส้นที่ 2 คล้อง ต่อมาเส้นที่ 3 ก็คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 นะคะ เส้นที่ 4 ก็จะคล้องเส้นที่ 3 นะคะ คล้องเส้นที่ 3 เสร็จก็จะสอดเข้ามาเส้นที่ 1 นะคะ สอดทะลุเส้นที่ 1 เส้นทั้ง 4 เส้นก็จะคล้องกันอยู่นะคะ เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็ดึงเส้นทั้ง 4 เส้นนะคะ ค่ะ ดึงให้ตึงๆเลย ค่ะ ดึงให้แน่นๆนะคะ ก็จะ เห็นไหมคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปค่ะ รอบที่2เราก็จะ มัดปมนะคะ มัดปม ไม่ให้ มันขยับเขยื้อนนะคะ มัดให้มันแน่นๆ เริ่มจากเส้นที่1นะคะ เราก็ มัดปม แล้วก็พยายามดันเชือกนะคะ พยายามดันเชือก ให้ลงมาติดกับห่วงนะคะ ติดกับห่วงที่ เราสอดไว้ เอาให้แน่นๆนะคะ ป้องกันเชือกจะขยับเขยื้อน ถ้ามันไม่พอดีเราก็ คลายปมเชือกแล้วก็ขยับเข้าไปใหม่ นะคะ ทำทุกเส้นนะคะ ทำแบบนี้ทุกเส้น เมื่อเรามัดปมเสร็จเรียบร้อยทั้ง4เส้นนะคะ เราก็จะเริ่มทำในรอบที่3 โดยการเอาเชือกนะคะ จากแต่ละคู่ที่มีอยู่ เอามาไขว้กันนะคะ เส้นที่1ที่เรามัดไปมันก็จะรวมเป็นทั้งหมด เป็น8เส้นนะคะ 8เส้นในแต่ละคู่เราก็เอามา ไขว้กัน นะคะ เอาจากคู่ที่1กับคู่ที่2เอามา อย่างละเส้นนะคะ แล้วก็มามัดปมง่ายๆนะคะ ค่ะ มัดปมง่ายๆ แล้วก็ดึงให้ตึงๆนะคะ ดึงให้ตึงๆ ดึงให้แน่นๆ ค่ะ คู่อื่นก็เหมือนกันนะคะ เราก็ไขว้กันไปเรื่อยๆ จนครบ เราก็จะได้ทั้งหมด4คู่นะคะ เมื่อเรามัดเสร็จนะคะ ก็จะได้รูปแบบแบบนี้สำหรับ ทำเป็นก้นกระถางนะคะ ในส่วนนี้ ต่อไปค่ะ เราก็จะทำเหมือนกับ รอบที่3นะคะ โดยการเอาเชือกมาจาก แต่ละคู่นะคะ เอามามัดปมอีกครั้งหนึ่ง นะคะ มัดให้แน่นเหมือนกันนะคะ มัดให้แน่นๆ สำหรับตรงนี้นะคะ ส่วนรอบที่4รอบนี้ เราก็จะพิจารณาดูกระถางที่เราจะไปใช้นะคะ ว่ากระถางของเรามีความสูงมากแค่ไหน เราก็กะประมาณความสูง นะคะ ให้อยู่ตรงขอบปากกระถางพอดีนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเลยขึ้นไปบนขอบปากกระถาง อาจจะไปทำให้ต้นไม้ที่เราเอามาใส่การเจริญเติบโตหรือว่าการที่ มันจะแทงกิ่งขึ้นมาก็จะเป็นปัญหานะคะ สำหรับช่วงของก้นกระถางแล้วก็ตรงขอบขอบกระถางเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นรอบที่5นะคะ อยู่ที่ความพอใจของเราแล้วล่ะว่าเราอยากจะให้ ช่วงนี้นะคะมันยาวขนาดไหนเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ เว้นระยะห่างไว้ให้กิ่งไม้ของเรานะคะ กิ่งของต้นไม้ที่เราจะเอามาใส่ จะให้มันชูออกมาเพื่อไม่ให้มันเกะกะกับเชือกนะคะ เราจะทิ้งระยะห่างไว้ ถ้าต้นไม้ของเพื่อนๆค่อนข้างจะสูงหน่อยก็ต้องทิ้งระยะตรงนี้ขึ้นมาเยอะหน่อย นะคะ ส่วนของแม่แต๋วก็จะไม่ใช้ ที่มีกิ่งขึ้นมาสูงนะคะ ก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ แต่เราก็ต้องเผื่อไว้ด้วยว่าเชือกของเรามีความยาวจำกัดนะคะ อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรครึ่ง เราก็ต้อง เผื่อไว้ด้วยนะคะว่าเดี๋ยวมันจะไม่พอที่เราจะทำห่วงแขวนนะคะ สำหรับตอนนี้เราก็ ใช้เชือก คู่ใครคู่มันเลยนะคะ มัดเป็นปม ไม่ต้องไปไขว้กันอีกแล้วนะคะ มัดให้ครบทั้ง4เส้นดึงให้ตึงๆให้แน่นๆเหมือนเดิม นะคะ เมื่อเรามัดเรียบร้อยทั้ง4เส้นนะคะ มันก็จะเป็นรอบที่6 สำหรับรอบนี้เราก็จะจับเชือก มาไขว้กันเหมือนเดิมนะคะ จับไขว้ แยกออกมาเป็น เป็นคู่นะคะ แยกออกมา อย่าให้เชือกทั้ง4เส้นมันไขว้กันนะคะ ก็พยายามแยกออกมาเป็นเส้นใครเส้นมัน เสร็จแล้วก็เอาจับมาไขว้กัน แบบนี้นะคะ ดึงให้แน่นเหมือนเดิมนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็ จะเอาไปผูกปมกับอีกเส้นหนึ่ง นะคะ กับอีกเส้นที่3ก็พยายามดึงแล้วก็จัดเชือกอย่าให้มันบิดนะคะ พยายามจัดเชือกให้มันตรง เพราะว่าบางครั้งเราดึงเชือกมา มันอาจจะบิดบิดหมุนหมุนอยู่นะคะ ดึงให้เรียบร้อย แล้วก็มัดปมดึงให้ตึงนะคะ อาจจะเช็คดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ ถ้ามัน ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ สำหรับรอบนี้นะคะ เป็นรอบที่7 เราก็จะเอาเชือก มาไขว้กันเหมือนเดิมนะคะ เหมือนรอบที่6 ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้ง4เส้น เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ ทำขั้นตอนต่อไปก็คือการทำห่วงแขวน วันนี้แม่แต๋วได้กำลังใจนะคะ มีกระตอนหล่อนน้อยนะคะ มาอยู่ข้างๆ กำลังดื้อเลย ดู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  จะเริ่มทำห่วงแขวนตรงนี้ อย่าลืมว่าต้องเรียงเส้นให้ตรงให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดเส้นที่เราเรียงตรงนี้มันไขว้กันไปไขว้กันมา เวลาเราไปแขวนจะไม่สวยเลยนะคะ แม่แต๋วก็เลยต้องใช้ กระดาษกาวติดไว้ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะใช้เชือกนะคะมารัดไว้ก็ได้ ไม่ใช้กระดาษกาวก็ได้ แต่ว่าวันนี้แม่แต๋วขอใช้กระดาษกาวนะคะ สะดวกกว่า จากนั้นนะคะเราก็ใช้เชือกอีกเส้นหนึ่ง มามัดนะคะ มัดเสร็จก็ดึงไปไว้ด้านหลัง จัดเชือกให้เรียบร้อยนะคะ ให้สวยให้เรียงเส้นให้สวยก่อนที่เราจะเริ่มถักห่วง ใช้กระดาษกาวติด ไว้นะคะ เพื่อ สะดวกในการที่จะถักห่วง การถักห่วงนี้นะคะแม่แต๋วเคยลงคลิปไว้ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะ ง่ายๆ ใช้เชือกนะคะ เส้นหนึ่ง มัดเสร็จแล้วเราก็จะได้เชือก2เส้น นะคะ ใช้ทางด้านซ้าย ไปทางด้านขวานะคะ เชือกทางด้านขวาก็ทับแล้วก็สอดลงข้างล่างดึง นะคะ เส้นทางด้านขวา เอาทับมาทางซ้ายสอดข้างล่างนะคะ แล้วก็ดึงแบบนี้นะคะ เอาเชือกเส้นทางขวาทับนะคะ ทับที่เราจะทำห่วง เอาทางซ้ายทับเชือกขวาสอดลงล่างแล้วดึง นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนความยาว ห่วงที่เราต้องการว่าประมาณเท่าไหร่นะคะ เราก็ถักไป สำหรับแม่แต๋วถักจนหมดเชือกเลย นะคะ จนเชือกสุดแล้วก็มัดไว้ข้างหลัง แค่นี้เองนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำ ที่เราถักไว้นะคะ ห่วงที่ถักไว้เอามารวบ นะคะ เอามารวบให้เป็นห่วง โดยการใช้เชือกนะคะ ความยาวพอสมควรที่ เราอยาก ที่เราต้องการนะคะ เอามาทำเป็นห่วง เสร็จแล้วก็เอามาพัน นะคะ พันไปเรื่อยๆจนเชือกของเรา เกือบจะหมดแล้วค่ะ แล้วสุดท้ายเราก็สอดเข้าไปใต้ห่วง นะคะ ใช้มือกดไว้ อีกมือหนึ่งเราก็ดึงเชือกที่อยู่ด้านบนนะคะ ดึงให้ ส่วนที่มันเกี่ยวกันเข้าไปอยู่ข้างในเชือกที่เราพันไว้ เราก็จะเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ ขยับให้สวยๆนะคะ ขยับดูให้แน่นๆ เสร็จแล้วเราก็ตัดส่วนนี้ออก นะคะ ตัดแล้วก็ ใช้ไฟจุดนะคะ จับบิดๆ จับดูให้เรียบร้อย จากนั้นก็ตัดกระดาษกาวตัดเชือกนะคะ ในส่วนที่ เราอยาก ให้สั้นให้ยาวยังไงเราก็ตัดได้นะคะ ส่วนนี้ หรือเราจะปล่อยไว้ ให้มันยาว หรือจะตัดให้สั้นไปเลยก็ได้สำหรับ เชือกแขวนเส้นนี้นะคะ แม่แต๋วก็จะตัดให้สั้นไปเลย แล้วก็ จะใช้ ไฟแช็กนะคะ ลนลนลน เพื่อป้องกัน การหลุดลุ่ยนะคะ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ระวังเวลาเราช่วงที่เราตัด เดี๋ยวถ้าดูไม่ดี ไปตัดเอา เชือกที่เราใช้แขวนนี่ยุ่งเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จัดหากระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ วันนี้แม่แต๋วจะใช้ ผักเป็ดญี่ปุ่นเขียว นะคะ ปลูกใส่กระถาง ไว้นานแล้วนะคะ ก็จะทำ เป็นกระถางแขวน เห็นไหมคะ จัดให้เรียบร้อย นี่เห็นไหม สวยเลย ไม่ต้องมีพู่ข้างล่างนะคะ สำหรับ เชือกแขวนแบบนี้พู่ข้างล่างไม่มีนะคะ เพราะว่าเราถักจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน เห็นไหมคะ ใช้ได้นะคะสำหรับเชือกรัดฟางอัดก้อนนี้ทนมากนะคะ ตากแดดตากฝน หลายๆปีนะคะ ไม่เหมือนเชือกปอที่แม่แต๋วเคยถัก คือโดนน้ำนิดนึงอยู่ประมาณ 2-3 เดือนก็ เปื่อยหลุดลุ่ยไปแล้วนะคะ แต่สำหรับเชือกรัดฟางอัดก้อนนี้ทนจริงๆนะคะ ยอมรับ อันนี้ก็เป็นผักเป็ดแดงนะคะ เป็นเชือกอีกเส้นหนึ่งที่แม่แต๋วถักไว้ ก็จะเลยขอบขึ้นมานิดนึง ก็ไม่เป็นไรนะคะ นิดหน่อยนะคะ ดูเลยขอบขึ้นมาสำหรับผักเป็ดแดง แต่ผักเป็ดเขียวก็พอดีที่แม่แต๋วถักวันนี้นะคะ เราก็เอาไปแขวนรวมกับต้นไม้ที่เรามีอยู่นะคะ ก็จะสร้างความร่มรื่น ความสวยงาม ทำให้เรามีชีวิตชีวานะคะ เช้าๆมาก็มาดูดอกไม้ ทำให้วันนั้นเราก็จะอารมณ์ดีผ่อนคลาย เห็นไหมคะ ทำเป็นกระถาง ใส่แพรเซี่ยงไฮ้ก็ได้ ออกดอกสวยๆนะคะ เอาไปแขวนไว้ ก็จะทำให้บรรยากาศบ้านของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น อยากให้ทุกคนลองเอาไปทำดู แม่แต๋วขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปแม่แต๋วจนจบ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่แต๋วจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้แม่แต๋วกับน้องกระตอนหลอนนะคะ ขอลาทุกคนไปก่อน เอาไว้คลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย